ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยธวัชก้าวไกลฟาดกกตนะครับเตือนกกตเนี่ยอย่าตีความกฎหมายแบบศรีธนญชัยก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับระหว่างกกตเองนะครับก็ต้องดิ้นนะครับเพื่อจะบอกว่าตัวเองนั้นทำถูกต้องตามกฎหมายทำถูกต้องตามระเบียบในการยื่นนะครับเรื่องของการร้องยุบพรรคก้าวไกลให้กับศาลรัฐธรรมนูญเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้ากกตนะครับยื่นไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือยื่นโดยมิชอบด้วยกฎหมายกกตก็อาจจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดเองอันนี้ก็ต้องบอกก่อนส่วนเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้นตอนนี้มันกลายเป็นว่าหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไปแบบไหนจะใช้ดุลยพินิจแบบไหนอันนี้อีกเรื่องนึงและกกตเองเนี่ยยื่นนะครับในการร้องนะครับร้องยุบพรรคเนี่ยนะครับยื่นร้องยุบพรรคเนี่ย เป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่าถ้าไม่เป็นไปตามกฎหมายแน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลอาจจะโดนยุบเพราะถึงศาลแล้วศาลก็มีการไต่สวนมีอะไรมีสอบสวนแต่ถ้าเกิดกกตยื่นนะครับมิชอบด้วยกฎหมายกกตก็มีสิทธิ์ที่จะโดนหนึ่งห้าเจ็ดต้องแยกนะครับยุบนะครับพรรคก้าวไกลเพราะทำผิดก็ว่ากันไปแต่กกตยื่นนะครับไม่เป็นไม่ทำตามกฎหมายกกตก็ผิดหนึ่งห้าเจ็ดอีกเหมือนกันงานนี้บอกเลยกกตก็มีหนาวหนาวร้อนๆแน่นอนครับชัยธวัชเตือนกกตอย่าตีความตามกฎหมายจะตีความกฎหมายเนี่ยแบบศรีธนญชัย ระบุยุบพรรคการเมืองไม่ใช่เรื่องขายของนะครับถามกับคำสั่งศาลผูกพันใครย้ำสั่งให้พิธาก้าวไกลเลิกกระทำแค่นั้นสุดท้ายรอดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่รัฐสภานายชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่นายปกรณ์คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือว่ากกตเนี่ยแถลงชี้แจงการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้มีการสั่งยุบพรรคก้าวไกลว่าตนเข้าใจว่ากกตกำลังจะบอกว่าการยุบพรรคการเมืองนั้นมีสองช่องทางคือหนึ่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรปว่าด้วยพรรคการเมืองมาตราเก้าสิบสองซึ่งก็เป็นเรื่องของกกตที่หากจะมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าก็สามารถยื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีขบวนการในการสอบสวนสามารถใช้ดุลยพินิจได้ตามอำเภอใจที่จะยื่นคำร้องสองมาตราเก้าสิบสามซึ่งเป็นเรื่องของนายทะเบียนไม่เกี่ยวกับกกตและหากมีความปรากฏว่าพรรคการเมืองกระทำผิดถึงขั้นยุบพรรคก็ให้สอบสวนรวบรวมข้อเท็จจริงตามระเบียบที่ออกไว้ นายชัยธวัชกล่าวว่านี่คือสิ่งที่กกตกำลังสื่อสารซึ่งตนมองว่าเป็นเป็นปัญหาเพราะขบวนการที่จะยื่นยุบพรรคการเมืองนั้นเป็นเรื่องใหญ่ต้องมีขบวนการในการรวบรวมข้อเท็จจริงสืบสวนสอบสวนในเบื้องต้นอยู่แล้วการอ่านกฎหมายอย่าไปตีความแบบศรีธนญชัยกฎหมายเขียนลำดับเอาไว้อย่างชัดเจน นายชัยธวัชยืนยันว่ากกตเองเป็นคนบอกพรรคการเมืองมาโดยตลอดอย่างที่ตนได้อ้างเอกสารของกกตในการอบรมพรรคการเมืองเขาไม่ได้บอกว่าการยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง แต่ไม่แต่ไม่ได้บอกว่าการยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง ต้องดำเนินการตามมาตรา เก้าสิบสาม ซึ่งตามระเบียบมีช่องทางเดียวเท่านั้นกกตไม่เคยอธิบายตรงไหนเลยมาก่อนว่านอกจากช่องทางนี้แล้ววันดีคืนดีกกตเห็นว่าตัวเองมีหลักฐานก็สามารถยื่นคำร้องได้เลยโดยไม่มีขบวนการสืบสวนสอบสวนเป็นไปได้ หรือไม่นะครับ เป็นไปได้หรือไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจอคนขโมยของทำความผิดซึ่งหน้ายังต้องจับกุมไปดำเนินคดีเข้าสู่ขบวนการสอบสวนส่งอัยการนี่ยุบพรรคการเมืองไม่ใช่เล่นขายของกกตยืนยันว่าทำได้เพราะในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติได้ทำแบบนี้มาแล้วซึ่งคือไม่ได้ผ่านขบวนการในการรวบรวมข้อเท็จจริงตามมาตรา เก้าสิบสาม และไม่ได้วินิจฉัยว่าขบวนการคำร้องของกกตชอบหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวนายชัยธวัชจะกล่าวต่อว่าขณะนี้กกตยังไม่เคยมีการออกระเบียบสำหรับการยุบพรรคการเมือง นายชัยธวัชกล่าวว่าตอนนั้นน่ะตอนนั้นนะครับกกตเนี่ยยังไม่เคยออกระเบียบสำหรับการยุบพรรคการเมืองโดยเฉพาะมาก่อนเลยอาจจะพอถูไถกันไปได้ เพราะคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยเรื่องขบวนการคำร้องชอบหรือไม่นะครับเกิดขึ้นหลังจากนั้นซึ่งคือคดียุบพรรคอนาคตใหม่โดยในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้วางหลักการยุบพรรคมาตรา เก้าสิบสอง ต้องทำประกอบกับมาตรา เก้าสิบสาม และระเบียบของกกตเพียงแต่ณขณะนั้นระเบียบเก่าไม่ได้บังคับใช้กกตรวบรวมข้อเท็จจริงและแจ้งให้กับพรรคผู้ถูกร้องทราบก่อนเพื่อให้มีการต่อสู้ในชั้นต้นของกกตก่อนแต่ศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าระเบียบที่ใช้ให้ไปใช้ระเบียบหนึ่งในการไต่สวน คดีอาญาโดยอนุโลมกกตไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามระเบียบทุกข้อมองว่ากกตชี้แจงแบบนี้ก็ไม่เป็นไรคงเป็นประเด็นที่จะต้องไปต่อสู้กันในศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนการที่กกตนะครับยึดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญลงฉบับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ได้ระบุชัดเจนว่าการกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทำให้กกตไม่อาจจะทำอย่างอื่นได้นั้นนายชัยธวัชกล่าวว่าคนละเรื่องกันนั่นคือเรื่องของพยานหลักฐานการมีพยานหลักฐานที่กกตเชื่อได้ว่าเพียงพอไม่ได้หมายความว่ากกตไม่จำเป็นต้องทำตามขบวนการรวบรวมพยานหลักฐานที่ที่กฎหมายกำหนดอย่าสับสนระหว่างกกตเห็นว่าหลักฐานมีน้ำหนักหรือไม่ที่กกตอ้างคำวินิจฉัยที่แล้วผูกพันผมอยากจะถามว่าอะไรผูกพันคำวินิจฉัยมาตรา สี่สิบเก้า ในคำวินิจฉัย สามทับสองห้าหกเจ็ด ผูกพันใครนี่คือการวินิจฉัยสั่งให้ การกระทำคือสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเลิกการกระทำสองการกระทำคือเลิกแสดงความคิดเห็นและรณรงค์ให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและห้ามไม่ให้มีการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองด้วยการ ด้วยขบวนการนิติบัญญัติโดยมิชอบนะครับนี่คือผลของคำวินิจฉัยที่ผูกพันซึ่งผูกพันกับคนที่ถูกร้องนายชัยธวัชกล่าวเมื่อถามว่าหากพิสูจน์ทราบว่ากกตยื่นคำร้องโดยมิชอบด้วยกฎหมายจริงจะมีการดำเนินคดีกกตอย่างไรนายชัยธวัชกล่าวว่าอย่าเพิ่งพูดไปรอให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเสียก่อนอันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้กกตอาจจะงานเข้าอย่างหนักอาจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ